สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะบอกทุกคนว่าวันนี้พี่อัดอยู่ที่เขาพระนครนายกค่ะ และวิวด้านหลังที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นวิวเขาแบบว่าล้อมรอบ อากาศดีเย็นสบายมากเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงเย็นๆค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ดินแปลงนี้กันนะคะ และนี่นะคะคือที่ดินที่อยู่ที่เขาพระค่ะ ทุกคนเรียกว่าเป็นท้องมังกรเลย ตารางวาละ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนค่ะบอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆนะคะ และก็แปลงนี้นะคะ เราจะมีบริการถมให้ด้วยค่ะ และขอบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากที่จะมีบ้านพักตากอากาศนะคะ แบบว่าอยู่กันชิลๆวิวเขาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปแอบส่องนะคะ ใกล้ๆตรงนี้ค่ะมีคนเริ่มมาสร้างบ้านพักตากอากาศอยู่แล้วค่ะ แล้วบอกเลยนะคะว่าใครที่กำลังอยากมีบ้านอยู่แบบวิวเขา สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้นะคะ ห้ามพลาด ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วที่เขาพระตารางวาละ สามพันห้าร้อย บาท เพียงแค่ สาม ไร่เท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ และก็ใครที่สนใจบอกเลยรีบด่วนๆเท่านั้นนะคะ รีบโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกสามเก้า แปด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  รอรับสายเลยนะคะ